วันนี้พามาดูโทรศัพท์ Samsung A05 นะครับ คือตัวนี้ ผมใช้มาประมาณ อาทิตย์กว่าแล้ว ครับ ก็ วันนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงเดี๋ยวก็ จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ตอนนี้ เปิดตัว 1 ตุลา 2023 นะครับ เขาเปิดตัวราคาเปิดตัว 4,299 บาท แต่ตัวนี้มันเป็นตัว RAM 4 ROM 64 ตัวนี้น่าจะเปิดตัวประมาณ 3,800 บาท ผมดูที่เว็บออนไลน์เมื่อกี้ ก็อยู่ที่ประมาณ 3,790 บาท 3,750 บาท ประมาณนั้นนะครับ เป็น budget phone ของ Samsung นะครับ เป็นตัวที่ตัวเริ่มต้นของเขาเลย ตัวนี้ดีไซน์สวย ครับ เพื่อนๆดู มันตรงนี้มันเป็นกระจกนะ แล้วก็สวย ครับ แต่มันหนาไปหน่อย มันหนา 8.8 มิล ครับ ซึ่ง ถ้าใส่เคสไปด้วยก็จะหนาไปอีกเนาะ แต่แล้วแต่คนเนาะ คนชอบ บางคนชอบบางคนไม่ชอบ ครับ แต่อย่างของผมก็อยากได้บางๆนิดนึง เพราะว่า เวลาเอาพกไปออกกำลังกายไปวิ่งอะไรเงี้ย ก็จะ อันนี้แล้วแต่คนครับ ค่อนข้างสวยมากเลย <laughs> สวยมากเลยครับ หน้าจอ TFT 24 บิต 16 ล้าน สีนะครับ ครับ มีจอ กว้าง 6.7 นิ้ว กล้องก็เป็นกล้อง ตัว U นะครับ หยดน้ำ ความละเอียด 720 คูณ 1,600 พิกเซล 256 ppi เพราะว่า ppi เขานะ ความละเอียดของสีนะ เพราะว่ามันเหมือนจะน้อยนิดหน่อย ครับ แต่ก็พอใช้ได้ การ สิ่งที่ผมไม่ชอบอีกอย่างนึงก็คือ การแตะ เหมือน touch sampling rate เขานะ เพราะว่ามันค่อนข้างน้อยครับ เดี๋ยวผมเปิด Facebook ให้ดู อันนี้ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 60 เฮิร์ตซ์นะครับ ก็ ถ้าเลื่อนช้าๆเนี่ย เลื่อนไม่ต้อง เลื่อนช้าๆเนี่ย แบบถ้าปัดแบบเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยลื่นอะไรหรอก นะฮะ แต่ก็เวลาใช้ก็เลื่อนช้าๆแบบนี้ ก็ได้อยู่ แบบนี้ก็จะได้อยู่ ครับ ก็เนาะ budget phone นะครับเราก็ทำใจได้แต่ก็ เราเข้าใจได้ budget phone แต่อันนี้ก็เป็นยี่ห้อ Samsung ด้วยนะก็เป็น ระบบประกันหรืออะไรเงี้ยความ ไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยได้แน่นอนเลยเพราะของยี่ห้อเนี่ยดีอยู่แล้วอันนี้ CPU MediaTek Helio G85 นะครับความเร็ว 1.8 GPU Mali G52 RAM 4 ROM 64 นะครับเป็น CPU ที่เร็ว ที่ดีแล้วก็ ใช้กันหลายรุ่นมากเลยใช้กันเยอะมาก ถือว่าเป็น GPU ที่ดีแล้วก็ เพราะว่าเขาใช้มานานแล้วเนาะมันก็เริ่มถูกแล้วแหละการเล่นเกมมันเล่นได้ดีนะ เล่น Free Fire ได้เอ้ย Free Fire เล่นได้อยู่แล้วPUBG เนี่ย ปรับสมดุล frame rate สูงนี่ก็เล่นได้สบายเลย budget phone ที่เล่นเกมได้โอเคนะการถ่ายรูป กล้องของเขานะครับ50 ล้านเมกะพิกเซล f รูรับแสง f 1.8 ผมว่าสำหรับผมแล้วไม่พอใช้ คือมันเป็นวุ้นมากเกิน อย่างเช่นว่าผมมาทำงานแบบเนี้ยคือสมมติว่าผมจะเอาตัวเนี้ยเป็นกล้องตัวนี้ถ่ายมันก็ไม่พอใช้ <laughs> มันก็จะดูวุ้นเกินไปเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ อันนี้ถ่ายส้มตำนี่ละกัน เห็นไหมครับ มันก็คมชัดอยู่นะแต่มันวุ้นอะผมดูแล้วมัน ไม่ค่อยสวย สำหรับผมนะครับ นี่เดี๋ยวถ่ายรูป โหมด portrait เขา ดูการตัดหัว การตัดของผมนะครับ ก็ยังไม่ได้เรียบเนียนอะไร ครับ ถือว่าธรรมดา ครับสีสันก็ ตุนๆนิดหน่อย ครับอันนี้ ผมซูมมา2เท่า ประมาณนี้ซูม4เท่ามั้งครับ ใครเน้นกล้องอาจจะต้องไปดูที่ตัวอื่นเดี๋ยวผมจะรีวิว vivo Y17 ต่อผมว่าผมมีความคิดว่า ไม่รู้ว่า vivo มันราคาพอๆกันอะแพงกว่ากันนิดหน่อยผมคิดว่าเขาให้กล้องมาที่ดีกว่านี้อันนั้นก็คือ CPU เหมือนกันด้วยนะ มันแล้วแต่แบรนด์เนาะความอันนี้ไม่ผมไม่ได้ว่า Samsung เขาไม่ดีแค่มันตรงนี้อาจจะน้อยนิดหน่อยก็ไม่รู้ว่า vivo Y17 นะให้กล้องมาแค่ไหนอันนี้เดี๋ยวผมต้องไปดู ครับอันนี้ก็ดู Samsung ก่อน อันนี้คือกล้องวิดีโอก็ ผมก็ไม่ได้ ลูกมันไม่อยู่ให้ถ่ายเนาะ ก็ไม่มีการสั่นครับ ก็ เนี่ยพอไม่ได้ตั้งใจถ่ายเนี่ยมันก็ สั่นมากเลยครับผม สั่นจริง ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็สำหรับคนที่ใช้ตั้งใจถ่ายดีๆทำมือให้มันนิ่งอะไรเงี้ย ก็ได้อยู่แหละครับ ผม ช่วงนี้ งานเยอะนิดหน่อยก็ เลยไม่ค่อยได้ถ่ายรูปถ่ายได้เท่าไหร่ นี่คือรูปภาพ ที่ผมถ่ายในร้านนะครับ อันนี้คือคุณภาพที่ได้ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตอนนี้ผมถ่ายสินค้าเพื่อที่จะส่งให้เขาถ่ายให้เขารู้ ว่ามันสภาพมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้มีโหมด Beauty เห็นไหมครับอยู่ขวาบนเนี่ย มีฟิลเตอร์ด้วย มีใบหน้าปรับใบหน้าเรียบเนียน ปรับความโค้งแนวกรามได้ ปรับสีผิวได้ ปรับดวงตาได้วิดีโอก็ ปรับความเรียบเนียนได้ ใส่ฟิลเตอร์ได้ กล้องหน้าเนี่ย จะได้ที่ Full HD 30 เฟรมนะ แล้วก็กล้องหลังจะได้ที่ Full HD 60 เฟรม ใส่โหมดหน้าเนียนได้ที่ Full HD ด้วย ครับโอเคอันนี้ ก็ดีอยู่นะ มีโหมดกลางคืน มีพาโนรามา นี่ อันนี้คือโหมดกลางคืน ก็ ประมาณนี้ครับ ก็สีก็ตุนๆ ไม่ค่อยไม่สวย พอแก้ขัดได้ครับผม ไม่ดีมาก อันนี้คือโหมดกลางคืนของเขา อันนี้คือกล้องหน้านะครับ โอ้ นี่ กล้องหน้านี้โหมด ผม ใส่โหมด Portrait ด้วยนะ กล้องหน้าก็8ล้านพิกเซล ก็พอได้ครับ ให้ดูไกล วิดีโอ ประมาณนี้ครับ อันนี้ซูมเข้า <laughs> ก็ ทำธรรมดาครับ ยัง รูปภาพนี้ก็ธรรมดา สำหรับคนที่ไม่เน้นกล้องมากเนาะรุ่นนี้ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับชาร์จเร็ว 25 วัตต์ อันนี้คือดีมากนะครับ IP เท่าไหร่เท่าไหร่อะยังไม่มีนะครับ ก็คือตัวนี้ยังไม่กันน้ำ ข้อดีนะครับ ตัวนี้ให้ชิปเซ็ตมาที่ดี แล้วก็แรงอยู่แล้ว ชาร์จไวได้ 25 วัตต์ หน้าจอไม่ค่อยดี ผมยังไม่ชอบเท่าไหร่ อันนี้ก็เอาไว้เป็นแนวทางครับ เอาเพื่อนๆไปตัดสินใจ เองละกัน โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ